การพระอาจารย์เจ้าค่ะ หนูชื่อน้องอิ่มอุ่น มาจากจังหวัดขอนแก่น ขอโอกาสสาธยายพระสูตรบท ปฏิจจสมุปบาทสายเกิด อิหะภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทัญเยวะ สาธุกัง โยนิโสมนสิกโรติ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเทียว ดังนี้ว่า อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปปชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้มี เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชฌติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้ วิชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย สังขาระปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามารูปัง เพราะมีวิญญาณ จึงมีนามรูป นามรูปปัจจยาสลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน อุปาทานะปัจจยาภโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ ภวะปัจจยาชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ ชาติปัจจยาชรามรณัง โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาสามภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะทุกขโทมนัส อุปายาสาทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน เพราะ เอวะเมตัสสะ เกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้สาธุค่ะ
อายุกี่ปีแล้วเนาะ
7ค่ะ
7โอ้ เท่ากับน้ำวุ้นสมัยน้ำวุ้น <laughs> เริ่มครั้งแรกเลยเนาะ
ที่ไปท่องให้ท่านผู้ว่าฟังวันที่ขอนแก่น
ที่ขอนแก่นใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะพระอาจารย์ค่ะ
อ๋อ ขอนแก่นวันนั้นก็โอ้โห 4,000 กว่าคนเนาะ เยอะมากเลย
สาธุค่ะ
ประชุมฟังธรรมต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะ 1,000 2,000 ขึ้นทั้งนั้นเลยแต่ละจังหวัดนี่ น้ำวุ้นเดี๋ยวนี้ก็10 กว่าแล้วนะ นี่เท่ากันเลยสมัยน้ำวุ้นเนี่ย7 ขวบเหมือนกันนะ นี่ท่องไปเรื่อยๆนะเป็น100พระสูตรเหมือนน้ำวุ้นเลยเนี่ย ตอนนี้ได้10พระสูตรโอ้โห ไม่ธรรมดา น่าใช้ได้ เดินตามรอยเลย นะ นี่